อาจารย์อย่าโหมหนักนะคะ พยายามอยู่ <laughs> ดีใจแล้วมันก็เหนื่อยไงทุกคน
ดีใจนะหนึ่ง
ดีใจแล้วมันก็เหนื่อย
ค่ะ ได้แค่สามลูก
ทาโกเหรอ
ทาโกริกิ
ไม่อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ได้ซื้อแล้วโอ้ยผมส่งให้ขนาดนี้แล้ว
ขึ้นบอก
ก็แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะทุกคน แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะผมส่งให้ ผมส่งให้ส่วนตัวในไลน์ไป ตั้งแต่วันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ผมส่งให้ส่วนตัวเลยเด้ ส่งให้ส่วนตัวในไลน์เลยดิ คนถือไลน์บ่ล่ะ
เน้นนะ
เน้นด้วย เราต้องไม่หัวซาเลขอันนะครับ คุณนะ ส่งให้ตั้งแต่วันที่สิบ สิบสี่ ส่งให้ตั้งแต่วันที่สิบสี่พี่น้อง โอ้ยมีแห้ง <coughs> มีแห้ง ผมส่งให้ส่วนตัวด้วย
ยุ่งอือลูกชิ้นทอด
เอาไม่มีไม้เสียบเลยเหรอ
วิ่ง วิ่ง เลขวิ่งเข้าบนล่างเลยนะ เลขวิ่งเข้าบนล่างหนึ่งศูนย์หกใช่ไหม หนึ่งศูนย์หกแม่นบ่ หนึ่งศูนย์หกใช่ไหม บนอะ หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งร้อยหก
หนึ่งร้อยหก
กลับหัวจากไอ้นั่นไง
<coughs>
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่นะ
เสียงอาจารย์ยังบ่ดีเลย แมนครับ เสียงยังบ่ดีเลย
อ้าวทำไมมันเย็นจังเลยอ่ะ ฮะมันไม่เห็นร้อนเลย
ดีใจ
อันนั้นอะไรทาโกเหรอ
อันเลยไม่ได้ซื้อผมบอกแล้วว่าเลขหนึ่งห้าเนี่ย งวดเนี้ย เป็นเลขที่ควรระวังมากๆ ห้ามทิ้งเด็ดขาด เป็นเลขที่ต้องซื้อ หนึ่งห้าเป็นเลขที่ต้องซื้อ ถ้าเกิดว่าใครย้อนกลับไปดูไลฟ์สดที่ผมอยู่โรงพยาบาลนะ
ร้อนแล้วอ่ะ อยากกินอะไรเนาะ
จำไว้เป็นเลขที่ต้องซื้อเพราะว่า
เออซูชิดีกว่า
โอเคแล้วมัน
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ปั้นซูชินะ
ซูชิ
นะครับ
เมดเล่ผลงานกำลังอีกสาวหนึ่งครับฝากตอนพี่น้อง พิเศษผู้คิดหอดความเก่าความหลัง
งวดหน้าอย่าทิ้งสองเก้านะ ทุกคน งวดหน้าอย่าทิ้งสองเก้า วันบวงสรวงปู่ชอบออก